อาคันตุกะยามวิกาล มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเป็นเพื่อนและเป็นแฟนเพลงของผมเป็นคนดีมาก เวลาที่ผมไปเล่นคอนเสิร์ตที่เสรีเซ็นเตอร์พวกเขาก็จะไปฟังผมตลอด พอผมเล่นดนตรีเสร็จก็นัดกันว่าอีก 2-3 วันจะมากินข้าวกัน คุยกันเหมือนครอบครัว พอถึงวันนัดผมก็โทรศัพท์ไปหาพวกเขา ปรากฏว่าพวกเขามากินข้าวไม่ได้เสียแล้ว เพราะว่าลูกสาวประสบอุบัติเหตุแถวหน้าบ้านซอยลาดพร้าว ปกติเขาต้องไปส่งลูกสาวของเขาทุกวันตอน 5:30 แต่วันนั้นไม่ได้ไปส่ง ลูกออกมายืนรอรถเมล์รถ10 ล้อเกิดเบรกแตกปีนเกาะข้างถนนมาชนตู้โทรศัพท์พังแล้วก็เลยมาชนลูกสาวเขาเข้า ล้มหัวฟาดถนน กะโหลกร้าวต้องเข้าโรงพยาบาลลาดพร้าวเพื่อผ่าตัดสมอง เมื่อผมทราบจึงเอ่ยปากถามไปด้วยความตกใจว่า ลูกสาวชื่ออะไรอายุเท่าไหร่พักอยู่ห้องไหน และผมก็บอกว่าจะกราบเรียนท่านอาจารย์ให้ เขาก็บอกกลับมาว่าคุณชานรงค์กรุณาช่วยหน่อยครับช่วยกราบเรียนพระให้หน่อย เขาคงคิดว่าผมจะต้องไปกราบเรียนหลวงตาที่วัดป่าบ้านตาจริงๆ แต่เปล่าเลยผมรีบเข้าห้องพระ ความที่จิตผมปรารถนาจะช่วยเขาก็จุดธูปกราบเรียนท่าน ขอให้เมตตาช่วยลูกสาวของพี่คนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้แม่ชื่อเล็กพ่อชื่ออนุชิตและลูกสาวชื่ออรัญญาพักอยู่ที่ห้องนี้ที่โรงพยาบาลลาดพร้าว ความอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นว่า ตอนกลางคืนขณะแม่นั่งเฝ้าลูกอยู่ก็เห็นพระองค์หนึ่งผมขาวๆห่มจีวรสีคล้ำๆเหมือนพระป่าเดินตัวตรงๆเปิดประตูเข้ามาในห้องแล้วเดินวนรอบเตียงลูกสาวซึ่งก็ยังนอนไม่ได้สติ ท่านเดินวนดูนั่นดูนี่แม่ก็นั่งประนมมือพระมาเยี่ยมโดยไม่ได้พูดอะไร แล้วท่านก็เดินออกไป แม่ก็คิดว่าพระที่ป่วยอยู่ห้องตรงข้ามมาเยี่ยมซึ่งห้องตรงข้ามมีพระอาพาธอยู่องค์หนึ่ง จึงตั้งใจว่ารุ่งเช้าจะนำอาหารไปถวายท่าน จึงโทรศัพท์สั่งให้สามีเตรียมอาหารถวายพระในตอนเช้า หลังจากพระท่านเดินออกไปสักครู่หนึ่งลูกสาวก็ฟื้นขึ้นมาบ่นอยากกินโจ๊ก แม่ก็โทรศัพท์หาพ่อทันทีให้ต้มโจ๊กมาเดี๋ยวนี้มาในคืนนี้เลยเพราะลูกฟื้นแล้วบ่นอยากกินโจ๊ก พอตอนเช้าเขาก็นำอาหารไปถวายพระองค์นั้น ปรากฏว่าพระองค์นั้นรูปร่างผอมดำกำลังให้ออกซิเจน จึงรู้ว่าไม่ใช่พระองค์ที่เห็นเมื่อคืนก่อน จึงเกิดฉงนว่าเป็นพระองค์ไหน นับแต่ลูกบ่นว่าอยากกินโจ๊กอาการของลูกก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆจนหายเป็นปกติ พวกเขาก็มาฟังดนตรีผมอีกและบอกว่าลูกสาวหายป่วยแล้วขอบใจอาจารย์ที่เมตตาไปกราบเรียนพระให้ช่วยเหลือลูกสาวผม ผมขอฝากเงินไปถวายท่านหลวงตามหาบัวด้วย ผมจึงบอกให้เขาเขียนจดหมายกราบเรียนท่านเองจ่าหน้าซองถึงพระอาจารย์หลวงตามหาบัววัดป่าบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ส่งไปถึงอยู่แล้ว จากนั้นเขาบอกอาจารย์ผมขอรูปท่านสักใบได้ไหม ผมบอกได้ได้ไม่มีปัญหาแล้วพรุ่งนี้มาเอาที่เสรีเซ็นเตอร์ผมจะไปเล่นดนตรีที่นั่น พอวันนัดผมก็เอารูปหลวงตาให้เขา เมื่อภรรยาเขาเห็นรูปก็บอก องค์นี้แหละใช่แล้วใช่แล้วองค์ที่มาหาในห้องคืนนั้น ภรรยาเขายืนยันหนักแน่นว่าเป็นพระองค์เดียวกับในรูป ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกที่ท่านไปได้อย่างไร ปัจจุบันครอบครัวนี้ได้เป็นลูกศิษย์ท่านมาตลอด สยบพญามารหน้ารถ พี่ชูคนขับรถของหลวงตาเล่าให้ผมฟังว่า มีรถคันสีน้ำเงินอยู่คันหนึ่งมันชอบเสียอยู่บ่อยๆมักจะไปตายกลางทางอยู่เรื่อยๆ หลวงตาแปลกใจจึงได้กำหนดจิตดูหน้ารถ โธ่มันมีพญามารมาเกาะอยู่หน้ารถ พอมันเห็นท่านมองมันอายหลบตาท่านแล้วมันก็ไป จึงรู้สาเหตุว่ามีพญามารมาแกล้งท่าน จากนั้นมารถคันนั้นก็ไม่เป็นอะไรอีกเลย สยบพญานาคประจำเขื่อน ที่เขื่อนลำตะคองอุโมงค์ส่งน้ำของเขื่อนมีรอยร้าวอยู่เสมอจึงได้นิมนต์หลวงพ่อหลายรูปมาช่วยแก้ไขแต่ก็ไม่หายยังมีรอยร้าวอยู่ เขาได้ข่าวหลวงตาจึงมาทำบุญกับท่านผู้อำนวยการเขื่อนได้กราบเรียนท่านให้ไปรับพระป่าที่เขื่อนลำตะคอง ซึ่งท่านผอ.เขาก็มีเลสไนในใจอยู่แล้ว งานนี้มีคนมาถวายพระป่ากันมากจากนั้นจึงพาท่านเดินชมอุโมงค์ พอถึงช่วงที่มีรอยร้าวก็กราบเรียนหลวงตาว่าที่ตรงเนี้ยมันร้าวอยู่เรื่อยซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่หายขอบารมีหลวงตาช่วยเมตตาด้วย หลวงตาจึงแผ่เมตตาให้ ครั้งแรกไม่สำเร็จพอครั้งที่สองท่านก็ไปแผ่เมตตาให้อีกแล้วท่านบอกว่า ต่อไปนี้มันจะไม่รั่วอีกแล้ว และอุโมงค์นั้นก็ไม่รั่วอีกเลยจริงๆมาจนกระทั่งบัดนี้ เดิมทีที่ตรงนั้นเป็นทางเดินของพญานาค ครั้งแรกเขาไม่ยอมท่าน พอครั้งที่สองท่านไปแผ่เมตตาให้จึงยอม พญานาคเคารพพระพุทธเจ้าเพราะพลังจิตของท่าน หลวงตาท่านเคยเล่าให้ฟังว่าไสยศาสตร์เวทมนต์คาถามีจริง ซึ่งท่านเองก็ยอมรับ คนที่สามารถขี่เสือได้จะต้องไปเรียนวิชาฝึกขี่เสือ โดยที่เมื่อฝึกเสร็จแล้วอาจารย์ผู้ฝึกจะเรียกเสือมาให้ขึ้นขี่เข้าไปในป่า ถ้าสามารถขี่เสือกลับออกมาได้แสดงว่าคนนั้นเรียนจบวิชาแล้ว แต่มีข้อห้ามอย่างหนึ่งคือต้องไม่จ้องตามัน เอาผีไปปล้นก็เป็นไสยศาสตร์อีกแบบหนึ่ง เวลาโจรจะเข้าไปปล้นบ้านใครเขาจะมีคาถาเรียกผีให้มาเป็นเพื่อนร่วมไปปล้นกัน พอขึ้นปล้นบ้านใครให้ผีเดินนำหน้าคนที่บ้านนั้นจะหลับหมดทั้งบ้าน แม้ลงมือปล้นกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยจนโจรกลับไปกันหมดแล้วคนบ้านนั้นก็ยังไม่ตื่นเลย พอตื่นขึ้นมาถึงได้รู้ว่าโจรปล้นบ้าน มีเคล็ดคือ ห้ามฆ่าเจ้าทรัพย์ห้ามข่มขืนเจ้าทรัพย์ หลวงตากำราบศิษย์ มีอยู่วันหนึ่งหลวงตาประสบอุบัติเหตุรถยนต์ ตอนนั้นพี่ชูเป็นคนขับรถให้หลวงตามีท่านน้อยไปด้วย เกิดมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งตัดหน้ารถของท่าน พี่ชูก็หักพวงมาลัยหลบเพื่อไม่ให้ชนรถคันนั้นรถจึงพลิกคว่ำ ปรากฏว่าหลวงตาแขนหักทางโรงพยาบาลจะเข้าเฝือกให้ ท่านไม่ให้ทำบอกว่าจะกลับวัดไปรักษาตัวท่านเอง ส่วนท่านน้อยหลังดอกหมอก็จะผ่าท่านก็ไม่ให้ผ่า ท่านน้อยให้คนโทรศัพท์มาหาผมให้ติดต่อหมอดอน ผมจึงพาหมอดอนขึ้นเครื่องบินไปรักษาท่านน้อยที่โรงพยาบาลอุดร รักษา2 ครั้งท่านน้อยก็หายเป็นปกติ หมอดอนเป็นหมอชาวอเมริกันพ่อเป็นอเมริกันแม่เป็นญี่ปุ่นนิสัยดีน่ารักมากมีคลินิกอยู่ที่สุขุมวิทซอย 23-25 ใกล้ๆกับโรงเรียนสาธิตประสานมิตร หมอเก่งในเรื่องของกระดูกและเส้นประสาท ท่านรักษาให้พระโดยไม่คิดเงินคุ้นเคยกับท่านบิ๊กเป็นอย่างดี ตอนนั้นผมขึ้นไปกราบหลวงตากับพี่มนัสพอขึ้นไปบนกุฏิ ท่านก็มองและทักว่า มาเหรอ ผมขนลุกเลยแล้วผมก็กราบท่าน แขนของท่านยังไม่หายดีแต่พระที่วัดก็ช่วยดูแลท่านจนหายเป็นปกติ ตลอดระยะเวลา 20 ปีที่ผมไปกราบหลวงตาความรู้สึกของผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงท่านมีความเมตตาต่อผมมาตลอด แม้สังขารของท่านจะชราลงไป แต่ความเข้มข้นของธรรมะของท่านยังเหมือนเดิม จริงๆท่านใจดีถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ตั้งแต่ผมอยู่กับท่านมาผมถูกท่านดุแค่2 ครั้ง ครั้งแรกผมถูกท่านดุด้วยวาจามีแม่ชีฝากหนังสือหลวงปู่หลุยไว้จะให้ท่านแจกให้ เผอิญท่านขึ้นกุฏิไปแล้วผมก็เอาหนังสือวางไว้ก่อนยังไม่ได้ถวายท่านและผมก็ออกไปข้างนอกวัด ท่านถามท่านดิกว่าหนังสือของใคร ท่านดิกบอกว่าเป็นของผม ท่านสั่งท่านดิกไว้ว่าเมื่อผมกลับมาแล้วให้ขึ้นไปพบท่าน พอไปพบท่านใจผมแป้วเลย ท่านถามหนังสือพวกนี้มาจากไหน ผมใจเต้นตุ๊บตุ๊บ ผมตอบแม่ชีฝากมาถวายหลวงปู่ให้แจกให้ ท่านบอกรู้ไหมว่ามันใช้เรา เราไปรับไว้ได้อย่างไรสุ่มสี่สุ่มห้าลูกศิษย์ใช้อาจารย์ ท่านเป็นผู้ที่ละเอียดรอบคอบจริงๆท่านให้เอาหนังสือไปคืนแล้วไม่ได้ว่าอะไรอีก สอนผมว่าทำอย่างเนี้ยไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ครั้งที่สองท่านดุด้วยกิริยา สมัยก่อนเวลาท่านฉันอาหารเสร็จแล้วจะไม่มีพระเข้าไปยุ่งที่อาสนะ มีแต่ฆราวาสมีผมกับคุณหลวงที่คอยทำหน้าที่เก็บกระโถนเก็บอาหารทำความสะอาดเช็ดถูให้เรียบร้อย ท่านวางยาคูไว้ คนข้างล่างเห็นเข้าจึงพูดว่า คุณชานรงค์ขาขอยาคูขวดค่ะ ผมก็หยิบส่งให้ ท่านมองผมอยู่แล้ว พอคนอื่นเห็นก็ขอบ้าง คุณชานรงค์ขาขอยาคูอีกขวดค่ะ พอผมจะเอื้อมมือหยิบส่งให้ ท่านก็เอามือตีมือผมพัว แล้วบอกว่า เราทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้อย่างเราเหมือนกัน ผมก็รู้ขึ้นมาเลยว่าเราทำไม่เหมาะสม เรามีหน้าที่ตรงนี้เราทำอย่างนี้ได้ คนอื่นเขาก็อยากทำอย่างเราบ้างเหมือนกันไม่ใช่หน้าที่เรา เวลาท่านฉันเสร็จก็บอกเองว่าเอ้ามาเอาไปแจกกัน ถ้าท่านสั่งเองแบบนี้เราถึงจะทำได้ ไม่รู้จักการควรหรือไม่ควรผมจึงถูกดุ อีกครั้งหนึ่งท่านดุด้วยสายตา คือการวางกระโถนหมากให้ท่าน ต้องระวังอย่าให้มีเสียงดัง ผมก็ฝึกวิธีการวางอยู่หลายวัน พอผมวางกระโถนมีเสียงดังโป๊ก ท่านก็จะมองหน้า ทีหลังพอผมวางเงียบๆท่านก็ไม่เคยมองอีกเลย ท่านฝึกให้เรามีสติ จะทำอะไรต้องมีสติอย่าทำด้วยความเคยชิน ยังมีอีกเรื่องหนึ่งสมัยก่อนหมากจะเป็นลูกๆท่านมีมีดอยู่เล่มหนึ่งไว้เฉือนหมากของท่านเองท่านให้ผมหยิบมีดให้ ผมก็หยิบมีดและส่งทางปลายมีดให้ท่านก็ไม่รับมองหน้าผม ผมจึงได้คิดว่าที่ท่านไม่รับมีดที่ผมส่งให้เป็นเพราะผมส่งผิดทาง ส่งทางปลายมีดให้ท่าน ดังนั้นผมจึงเปลี่ยนวิธีส่งให้ใหม่คือหันทางด้ามส่งให้แทน ท่านจึงรับ ทำให้ผมรู้ว่าการส่งมีดให้ผู้ใหญ่ต้องส่งอย่างไร ท่านจะมีวิธีการสอนที่แตกต่างกันจากการสังเกตของผมใครที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาจริงๆมักจะเป็นผู้ให้ตามที่ท่านปฏิบัติให้ดูเป็นตัวอย่าง การเป็นผู้ให้ย่อมเป็นที่รักของทุกคน หลวงตาเมตตาศิษย์ มีอยู่วันหนึ่ง คุณหลวงแต่งชุดซาฟารีสีน้ำเงินเตรียมเดินทางไปลำปาง วันนั้นใกล้วันเกิดของคุณหลวงเนื่องจากผมกับคุณหลวงก็รักใคร่นับถือกันมานานผมจึงให้เหรียญหลวงปู่มั่นที่มีรูปหลวงตานั่งสมาธิปะติดอยู่ด้านหลัง ซึ่งรูปหลวงตาเนี่ยคุณหลวงเป็นคนทำโดยนำมาจากหน้าปกวิดีโอและพี่สิริได้ทำเป็นรูปเล็กๆมาแจกในวันเกิดหลวงตา ผมได้มารูปหนึ่งก็เอามาตัดปรับเข้ากับรูปเหรียญและปะติดเข้าไว้และนำไปเลี่ยมทอง มอบให้เนื่องในวันเกิดของคุณหลวง คุณหลวงได้ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อและมากราบลาหลวงตาเพื่อที่จะเดินทางไปจังหวัดลำปาง ในวันรุ่งขึ้นจุ๋มโทรศัพท์มาบอกว่า คุณหลวงถูกรถชนที่นครสวรรค์ผมจึงไปกราบหลวงตา ท่านก็เดินออกมาจากห้อง ผมกราบเรียนท่านไปว่าหลวงปู่ครับคุณหลวงถูกรถชนที่นครสวรรค์อาการยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรครับ ท่านหยุดนิดหนึ่งแล้วพูดว่า เราไม่คิดว่าจะกลับมา และท่านก็เดินเข้าไปในกุฏิปิดประตูเงียบเลย ท่านออกมาอีกครั้งตอนค่ำๆบอกว่า ไม่เป็นไรแล้ว วันรุ่งขึ้นคุณหลวงก็เดินโผเพมากราบเท้าหลวงตาด้วยน้ำตา จากวันนั้นมาคุณหลวงถือเสมือนว่าตัวเองตายไปแล้วแต่กลับรอดชีวิตมาได้จากบารมีของหลวงตาท่านคุ้มครองอยู่ตลอดเวลา ท่านช่วยจนกระทั่งคุณหลวงได้ฟื้นขึ้นมาด้วยเหตุนี้คุณหลวงจึงดำริจัดทำล็อกเก็ตหลวงตาเป็นครั้งแรก เมื่อผมกับคุณหลวงได้ปรึกษาหารือกันแล้วว่าจะทำล็อกเก็ตและให้สันติเป็นคนทำ โดยจะทำขึ้น2ขนาดคือขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ สำหรับผู้หญิงและผู้ชาย ผมกับคุณหลวงก็ไปหาท่าน โดยคุณอภิชาติและคุณหลวงขึ้นไปกราบเรียนท่าน พูดถึงผมและหยิบเหรียญนั้นให้ท่านดูเล่าถึงความเป็นมาว่าได้รอดตายเพราะมีรูปท่านอยู่ข้างหลัง จึงขออนุญาตทำล็อกเก็ตเพื่อนำไปป้องกันอันตราย ท่านบอก อย่าพูดอย่างนั้นสิ ท่านเตือน มันไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป คุณหลวงได้กราบเรียนว่าไว้ให้ลูกศิษย์ได้กราบไหว้บูชา ท่านบอกว่า ไหนเอามานี่สิ แล้วท่านก็เมตตาพิจารณาทำให้อย่างดี ผมจำได้ว่าท่านเอามือคลุกเคล้าเหรียญไปมาแล้วก็คืนให้ผม ผมอุ้มห่อเหรียญลงมาเจอท่านน้อย ท่านบอกเอามานี่แบ่งกันบ้าง ผู้กำกับโชคดีมาพอดีก็ได้ไปด้วย นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้ทำล็อกเก็ตแจก แม้ล็อกเก็ตแจกหมดแล้วก็ยังไม่พอมีคนเรียกร้องให้ทำอีกจึงเกิดมีครั้งที่สองเป็นล็อกเก็ตเหมือนรุ่นแรกแต่เป็นพื้นสีขาว วันที่11สิงหาคมจำพ.ศ.ไม่ได้ผมก็ขึ้นไปหาท่าน กราบเรียนว่า หลวงปู่ครับมีคนมาขอล็อกเก็ตผมมากเหลือเกิน ผมไม่มีจะให้หลวงปู่กรุณาเมตตาผมเถอะครับ ก็น่าแปลกที่ท่านไม่ว่าอะไรและท่านก็เมตตาผม พอผมจะลงบันไดท่านก็ยืนมองผมแล้วบอก มีครั้งที่หนึ่งก็มีครั้งที่สอง หลังจากนั้นมาจึงเกิดมีครั้งต่อๆมาเรื่อยๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องพระเครื่องไทยด้วยนะครับ